เอาละครับเนื่องจากว่ามันไม่ไหวครับเราอยากรู้จริงๆถึง การเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของ ท่านชายซากุยะ
คุณใจจะขำนะ
ใจจะขาดอะจิ้นไม่ออก
ยังไงดีล่ะ
ไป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 
ไม่อยากจะนึกสภาพเขาจะเปลี่ยนชุดไหมเนี่ย เขาจะใส่ชุดไหม
นี่จิ้นไม่สูงมากเลยนะบอกตรง
โอ้มี อ่า อะไรวะมีอะไรสักอย่างวางกองอยู่เต็มไปหมดรอบๆเชียร์ลีดเดอร์
อืม โอ้นั่นไงเราเห็นซากุยะแล้ว
อืม คุยะกับวงเอ่อวงดุริยางค์ เหมือนว่าทำอะไรกันนะ
โอ้เหรอ
ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นอะไรที่เขาคล้ายคลับคาเหมือนกับจะเป็นการเปลี่ยนการ์ดที่ราชวังบักกิงแฮมอะไรแบบนั้นเลย
เออ
หรูมากอ่ะ
ที่นาย
อืม ไปขนมาจากไหนไหนบอก
อย่าบอกว่านายขนมาจาก
พระเอก
ราชวังนั้นจริงๆนะ
โอ้
เออ เอออยู่นั่นเอง
แล้วทำไมนายยังเป็นชุดนี้อยู่ได้ไหมทำไมนายไม่เปลี่ยนชุดเล่า
คงจะพูดประมาณแบบทำไมมันเลิศหรูอลังการประมาณนี้มันก็บอกว่าไม่นะหน่อยนะ ก็แค่ทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตระกูลเลอ
อืม
สิ่งที่
เลยแบบอืม
แค่ทำสิ่งที่ดีที่สุดเอ่อให้รู้ว่ามาจากตระกูลเลอเบลอะอะ เลอเบลจัดให้อะไรเงี้ย
อืม นี่จะหรูไปไหนเนี่ย
ฮอน
ไม่น้อยหน้านะ
เซอร์
การเตรียมพร้อมนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่าน
ประธานครับเรียบร้อยแล้วครับท่าน ขอคำสั่งครับ
พร้อมแล้วครับ
โรเจอร์แดด
เยี่ยมมากไอ้หนู เริ่มกันเลย
เออ
โรเจอร์
ก็เล่นเพลงไปแต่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 
<laughs> เพลงขึ้นด้วยอ่ะ โอ้ โอ้เพลงเพลงในหัวนี่มันน่าจะเป็นแบบ โมซาร์ทอะไรอย่างนี้ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ อ่าโอเคเพลงก็เริ่มเล่นกันแล้วนะครับ
ครับเล่นกันไปแล้ว เออเขาไปหาคนขนาดนี้มาจากไหนกันเนี่ย
นกหรือเปล่า
แต่เนาะ
<laughs> นกเปล่า
ก็เขา
เพราะว่าน่าจะเป็นคนแหละ
ไม่ใช่ว่าเชลลีดเดอร์ที่
นกคงไม่เดินสวนสนามในราชวังบักกิงแฮมหรอก
<laughs>
เออเออ
ชุดนอต
อืม
อ่าทำไม
แปลกแล้วก็คือ เออนักไม่ใช่ว่าเชียร์ลีดเดอร์นี่ควรเป็นนักเรียนเหรอ
อืม
เออ
เรเธอก็มาจอยด้วยสิ
ฮะ มาร่วม
ชะ
อาจจะ เออ โอเค
เอาอีนี่ก็ว่าง่ายอะ
อืมโอ้โห มาแต่ละคำครับ
ไป เราไปเซิร์งกับเขากัน
อ้อดูเหมือนว่าฉันจะต้องเป็นคนตีตีฉาบ
ตีอัดหน้ามันเลยได้ไหม
ทางตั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 ง ตื้อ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 
เดี๋ยวฉันจะกลายเป็น ตัวตลก ของ งานนี้ไปเลย อย่า
เหมือนลิงตีฉาบอะ
อ๋อ รสนิยมนายนี่มันประหลาด
บอกว่า ไม่อาว่าการการควบคุมคอนคอนดัก conductor conducting ก็คือการคุมคุมวงอะไรเงี้ย
ครับ
การคุมของสเกลนี้มันดู
อืม
ดูค่อนข้างจะห่วยแตกมากทีเดียว
หรือว่ามันเป็นสไตล์ของตระกูลเรเบลนี่ไงเนี่ย
นี่มันเป็นเรื่องตายเลย เบล
โอ้
ฉันว่า
เสียเองเสียไปยันตระกูลอ่ะ
ชูชาดเลย
เอ๊ะแต่ว่าชมรมเชียร์ของญี่ปุ่นผู้ชายก็แบบที่ถือธงอ่ะ เอาผ้าพันแผลมาพันท้องใส่ถุงมือสีขาวแล้วก็ถือธง
อ๋อ
อืม
คาดคาดผมด้วยเอาผ้ามาคาดผม
น่าเสียดายที่ไม่เป็นอย่างที่เราจิ้น
อ้า ทำไมถึงไม่ทำอย่างนั้นล่ะ
เขาเป็นคนมาจากฝรั่งเศสเอ้ยไม่ใช่คนเป็นนก
อืม
เราอยากรู้ว่าถ้าเราเลือกเปลี่ยน
ซากาโมโตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
เปลี่ยนรูทอะ อะไร
เออป่าป่าป่า
ก็เหมือนเดิมไม่เราอยากรู้ว่ามันจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรไหมถ้าเราเลือก เลือกคนละรูทกับเมื่อเมื่อคราวที่แล้ว
อืมอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆถึงปานกลาง เออ
อืม
เมื่อกี้ตอนรูทนู้นเราเราเกรดดีไม่ใช่เหรอ
อืม
ฉันไม่คิดว่าเธอจะแย่
อะไรก็ก็นี่ เขาบอกไม่เขาบอกว่า I don't think you do คือหมายความว่าฉันฉันอะไรเนี่ยไม่คิดว่า
ไม่คิดว่าเธอจะทำ
จะทำ
ได้แย่อะไรหรอกนะอะไรประมาณเนี้ย
แย่ขนาดนี้ไม่แย่ดีกว่า อ่าไอ้
คะ
มันก็เออไม่ไม่ดีเออแต่มันก็ไม่เออไม่
มันก็แย่
ขอโทษนะเธอ
มันมันแย่แล้ว
เธอทำได้แย่มากเลยลูกเอ้ย
อะไรกันแค่ไปดูซากุยะ
ไม่
พยายามใหม่นะลูกเอ้ย
เออทำให้หนักกว่านี้โอเค
โอเคนะ
เอ้ย
ทำให้มิสเตอร์นานากิผิดหวังซะแล้ว
ฉันทำให้อาจารย์ผิดหวัง
ขยันให้มากกว่านี้
ฉันสัญญาว่าจะจะขยันให้มากกว่านี้
เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยมัน มันเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> ไปช่วยยูยะได้คะแนนดีทั้งทั้งที่ความฉลาดก็หนึ่งเท่ากันเนี่ยนะ แล้วโอ้โหพอมาช่วย ซากุยะนี่กูตกเลยเหรอ
อืม
ว่าเจออะไรเนี่ย
What the
เอาเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็เจอยูยะเออเหมือนเดิมว่ะ
อันนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม หรือเราจะเล่นมุกไบรอันอะไรอีกอะครับ
ไม่ต้องแล้วมั้ง
มันเขียนไว้ว่า
ครั้งเดียวก็เกิน
ไวอัน
เนี่ยเป๊ะเลยพอ
ได้รางวัล
เจนเจนเจน
ฮัลโหลเอวิเบอร์ไอเด
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะครับคือว่า วันที่สิบสองเดือนหก มาจากไหนวะอะไรนี่เรา เราเอ๊ะเราพลาดอะไรไปเหรอ
ฮัลโหล สวัสดีน้องๆทุกคนเออ
อืมดูเหมือนว่าจะมีโต๊ะที่ถูกตั้งระเนระนาดกับหัวกับหางอยู่กลางห้องเกิดอะไรกันขึ้น
เกิดอะไรขึ้นแล้วอ้าวเลี้ยว
เนี่ยครับผลของการเลือก
และเลี้ยวตา ก็อยู่
เลือกรูทเปลี่ยนเหตุการณ์ก็เปลี่ยน
เลี้ยวตาก็อยู่ข้างๆนั่นเองเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เลี้ยว เลี้ยวตา เหล่านกพิราบทั้งหลายเนี่ย underwing น่าจะแบบกระพือปีก
อะไรอ่ะ
คือคืองี้หมายว่าอะไรนะ
กัน
มันมันเกี่ยวเกี่ยวกับสรีระของนกนิดนึงไม่รู้จะพูดยังไงดี
หรือเปล่า คงจะแตกตื่นแหละเนอะเอออะไรแบบเดี๋ยวสิ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอโอโอโคซัง
โอ้ซังกับซากุยะกับ
เขาเขา เขาทำอะไร
ทำไมสองคนนั้นมาทำไม
มันทำอะไรกัน
ทำทำอะไรให้เธอคิดเป็น
ทำไมต้องมุงดูกัน
ไม่ไม่กูไม่ได้หมายถึงแบบนั้น <laughs> กูหมายถึงว่าสองคนนี้เนี่ยจะมีเรื่องกันเหรอ
เขาทำอะไรกัน เราเห็นคน
มันมีเรื่องกันได้ยังไงวะมันดูไม่น่า มันสนิทกันเหรอเนี่ย
ฉันก็เลยรีบไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาที่มุมห้องนะ
สองคนนี้มันเล่นกันในมุมห้องเหรอ
เบนคะไม่เอาไม่ดีนะ
เอาจริงอ่ะโอ้
เข้าไปช่วยเจรจาสงบศึกกันสักหน่อย
เกิดอะไรขึ้นนะเรียวตา
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ซาคุยะ
ซากุยะน่ะนำไปล้อโอโกซังเข้าให้นะสิ
ล้อปมเหรอ
ล้ออะไรอ่ะ
ว่าหน้านกเหรอ
เออ
ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ก็น้องฝึกบอกว่า
<laughs>
เขาน่ะไปเรียกว่าเรียกอ่าโอโกซังว่าเป็นไอไอไอ้นกพันทางงี่เง่า
อืม
ที่เอาแต่คิดถึงเรื่องพุดดิ้งอย่างเดียวดังนั้นเออมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่จะต้องเรียนอยู่ในห้องเดียวกัน
โอ้โห
โอ้ไม่หรอกที่จริงแล้วควร
ล้อปมจี้ปมใหญ่
อันนี้จริงแล้วน่าจะรับได้นะคะเพราะว่าตั้งแต่เขาเดินเข้าห้องมาเขาก็เรียกทุกคนว่าชนชั้นต่ำแล้วนะ
โอ้โห
มันแย่มันเลวร้าย
เลวร้ายมากเลยอ่ะเดี๋ยวกันเด็กเออฉันหมายถึงโอโกซังถึงเขาจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะ
คือถึงโอโกซังเนี่ยจะดู
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงก็เถอะ
เออถึงมันจะเป็นคนงี่เง่าจริงๆก็เถอะเนี่ยนัส
ถึง ถึงฉันอาจจะไม่รู้เลยว่ากว่าครึ่งนี้เขาพูดมันหมายถึงอะไรแต่ว่า เขาก็เป็นคนที่ชอบพุดดิ้งจริงๆนะ
ประเด็นคือที่เราบอกว่ากว่าครึ่งที่เขาพูดหมายถึงอะไรเพราะว่าหนึ่งเขาพูดแต่ครู่เราเลยไม่รู้เรื่องกับสองคำศัพท์มันยากมาก
และสามรู้อย่างเดียวว่าแม่งพูดแต่พุดดิ้งวะ
เขาเป็นคนชอบพุดดิ้งจริงอ่ะยังไงก็เถอะ
โอโกซังก็คงจะโกรธมากแหละนะก็เลยจะวิ่งเข้ามาบวก
นั่นแหละโอโกซังเนี่ยก็
แต่ว่า
โหมากจริง
วิ่งมาบวก
อย่าบอกนะว่า
ๆเธอใคร
นายพยายามเข้าไปขวางอะ
พยายามจะแยกเขาออกมาแล้วโอโกซังก็เลยใช้ Wing Attack กับเธอเลย
ชิบหายแล้วมึงโดนอันติ
ทำไมทำไมไม่บิงหลบ
ทำไมไม่บิงหลบค่าวิปมีไว้เพื่ออะไร stamina มีแต่โอ้ตายแล้วเลียวตายมันยิง
เดี๋ยวใช่เธอเธอเป็นความหวังเดียวของพวกเราแล้วเรอะ คือจะแปลว่าอะไรดี
ใจเย็นนะ ฝากลูกเมียข้าด้วยไม่ไม่ใช่
โอ้โหแล้วภาพก็ลางหายไปสงสาร
ไม่
เอาละ
กูกู เออเออนะ โอโกซังจะไม่ยอมให้ใครมาพูดจาดูถูกดูหมิ่นเล่นตลกกับพุดดิ้ง
หรือตัวเขาเองด้วยแหละ
เขาจะไม่ให้อภัยเด็ดขาด
โอโคซัง
เจ้ากวนบอกให้ข้า
ถอนคำพูดงั้นเหรอฝันไปเถอะ I shall not pass
มันคนละเรื่องละ
ใจเย็นนะ
เจ้านกพันทางแบบเจ้าน่ะ
ไอ้คน ไอ้นกงี่เง่าเจ้า
ไม่มีสิทธิ์จะมาพูดกับข้าหรอก
อืม
โอโกซังไม่ใช่พันทางนะไม่ได้งี่เง่าด้วย
โอโกซัง พันทาง
โอ้โหการต่อสู้กำลังคุกรุ่นแล้วครับพี่น้องครับและดูเหมือนว่าความพยายามของเรียวตาที่ทำไปก็มันเสียเปล่าอ่ะ
แล้วก็ เราจะพากชนไก่กันดีไหมครับ
เอาละครับตอนนี้ไอ้โต้งนะฮะกำลังกระโดด
ขอโทษนะครับพี่
ตัวไหนไอ้โต้งวะ
นั่นชื่อใคร
โอ้เชียวโอโคซังเต็มที่เลยโอ้โหไอ้โต้งปะทะพิราบขาวแล้วครับตายห่านแล้วครับ
กูไม่ชอบออกแรงกับคนที่ stamina เหลือล้นเนี่ยนะ
ฉันควรจะ
ฉันควรจะทำอะไรดีเชียร์เชียร์ฝ่ายไหน โอ้โหอยากจะเชียร์ไอ้โต้งใจจะขาด
ข้อที่ เข้าข้าง ข้อที่ เข้าข้างโอโกซังข้อที่สามห้ามทั้งคู่
เข้าข้างโอโคซัง ถามจริงถ้ากูเข้าถ้าเรา
ทั้งคู่
ถ้าเราเข้าข้างโอโคซังเนี่ย แม่งจะรักกูไหมเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนโอโคซังถ้าเข้าข้างโอโคซังอ่ะกูจะใช้ชีวิตแบบรองประธานยากแล้วแต่ถ้าเข้าข้างซากุยะกูน่าจะโดน
เออจริงจริง
wing attack อีกคนนึงเพราะฉะนั้น
เออใช่ใช่
อย่าเลือกทั้งคู่แม่งเลย
เราเลือกทั้งคู่เลย อืม
เฮ้ยเหมือนไม่เลือกทั้งคู่มากกว่า
โอกซังหยุดนะ
โอโกซังใจเย็นๆโอ้ เธอคิดว่าโอโกซังจะใจเย็นลงได้กับเรื่องแบบนี้เหรอ
คิดว่าคำว่าหยุดนะมันจะทำให้ฉันหยุดจริงเหรอไม่มีวันเลย
ไม่ได้ ก็บอกแล้ว
เยี่ยมมากเลย
นี่
เจ้านกพันทางซากาโมโตะน่ะอยู่ข้างฉัน
เนี่ย มึงก็เหมือนกันละซากุยะโอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบอกเธอก็ด้วยซากุยะ
เธอก็ด้วยซากุยะ การกระทำของเธอนี่มันแย่มากเลยนะบอกตรง
เออ เราเป็นนางเอก
ที่จริงแล้ว เราว่าเราไปซื้อพุดดิ้งมาถวายโอโคซังโอโคซังน่าจะใจเย็นลงแล้วนะ
เดเดี๋ยวอะไรนะ
อะไรอะไรเนี่ย
ยะเงิบ
เมื่อแบบ
ไม่ต้องมี
เลิกสู้ได้แล้วทั้งสองคนไอ้ยทั้งสองตัว
ไม่ต้องมีการต่อสู้ไปมากกว่านี้แล้วเจอนี่ก็ไป This cake for RYOUTA This is for Sparta
คนละเรื่อง
บอดโลด้า
ฟัดโลดา โล
ตีตีตี
แล้วฉันก็เลย
โหยโห
จับเขาทั้งคู่แล้วก็โยนออกนอกหน้าต่างแล้วไปที่ขอนยาง
โย โอ้โห
ไปที่ระเบียงซะนะ
โอ้โห
ตายละคิดสภาพได้เลยจับโยนออกไปข้างนอก
จับโยนออกไปเว้ยอะ
ขอขอนยาง
เป็ดพะโล
นึกสภาพคนไม่ออกแล้วตอนนี้นึกได้แต่สภาพนกลอยออกไป
ขอนยาง
ออกกันซอน
ไปเป็นดาว
ให้เป็นไก่
ปิ้ง
ปิ้ง
อยู่ข้างนอกนั่นแล้วก็คิดสำนึกให้ดีว่าทำอะไรลงไป
ทบทวน ใช่ ทบทวนด้วยว่าทำอะไรลงไปทำอะไรเลียวตาไปด้วย
สรุปว่าเลเป็นแม่สองคนนี้เหรอ
เข้าใจไหม
สรุปเลเป็นแม่สองคนนี้เหรอ
อารมณ์เหมือนแม่ดุลูกเลยว่ะลูกนี้ <laughs> อืม วันนี้เป็นวันที่ดีนะ จะรู้สึกสดใสเฮ้ยไม่ใช่ละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
ปรับอารมณ์ไม่ทัน โอเค
อ่าเรากลับมาที่เดิมแล้วนี่
เชื่อว่าเรากลับมาที่เดิมแล้ว กับ part เมื่อกี้
เนี่ยวันที่ยี่สิบสองเดือนหกจำได้จำได้
อืม อุ้ยตาย
อืม
รูท
พอแล้วสำหรับ
สดใส
ปรับอารมณ์ไม่ทันเลย
พอแล้วสำหรับ part สามจุดห้า
โอเคครับ เราก็เชื่อว่าถ้าเกิดมีอะไรที่ฮา ยิ่งกว่านี้เราก็ได้ขยัน cast แล้วก็ขยันลงนะครับ
part สี่เจอกัน
แหม
เจอกัน part สี่นะจ๊ะ
ชาติหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ
Fus Ro Dah!